เอ๊ะ ไอเมืองนี้มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย อืม
พี่ไม้พี่ไม้ปกติซื้อเอ็มที่ไหนอ่ะ
เอ้ามันก็ต้องซื้อที่ร้านบาวนี่ช็อปสิวะ ร้านเขาซื้อเอ็มง่ายจ่ายคล่องแป๊บเดียวตังกูหมดแล้ว
อ่า แล้วหมดไวมันจะดียังไงอ่ะพี่
หมดไวก็ไปซื้อใหม่ไง ก็ยิ่งซื้อเยอะยิ่งแถมเยอะซื้อบ่อยก็เหมือนลูกค้า วี ไอ พี แล้ววะ
สองสาม งั้นผมขอยืมพี่ก่อนสักสองเอ็มได้ไหมอ่ะพี่
แล้วจะมาถามทำไม โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมไม่ Dislike forty อีกเช่นเคยนะ วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงการฟาร์มวัตถุดิบกันนะฮะซึ่งมันไม่ได้มีดีแค่สายช่างนะฮะสายช่างต้องการอะไรอย่างนี้เพราะคนที่แบบฟาร์มของขายหรืออะไรเนี่ยมันก็สามารถเอาเอาของพวกนี้ไปขายได้เหมือนกันนะฮะเพื่อที่ว่าคนที่เขาเป็นสายช่างเนี่ยเวลาเขาของขาด ซึ่งใครที่ติดตามผมอยู่ก็จะเห็นว่าผมขาดประจำนะฮะแล้วก็จะกดซื้อในบอร์ด นะฮะของบางอย่างมันสามารถขายได้นะฮะก็ เราต้องดูว่าจุดที่ผมจะพาไปดูเนี่ยว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็เช็คราคาในบอร์ดนะฮะคนที่ยังแบบฟาร์มวัตถุดิบจนเต็มหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถเอามาลงขายได้แล้วมันขายออกง่ายด้วยนะฮะถ้าเราตั้งราคาอย่างเหมาะสมนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมัน มันก็จะมีบางจุดที่แบบว่าเลเวล มันเยอะนะฮะก็ต้องใช้ตัว ฟาร์มที่มันมีไอ้นี่หน่อยนะฮะแต่ โดยคร่าวๆเนี่ยเราผ่านเนื้อเรื่องหมดมีเลเวลสักร้อยหกสิบมันก็ได้ละนะฮะมันก็เริ่มได้แล้วแล้วก็ส่วนจุดฟาร์มมานาเนี่ยผมได้ลองไปหลายๆจุดแล้วนะฮะมันมันมีหลายจุดที่สามารถฟาร์มได้ แต่เท่าที่ดูอ่ะ คือไม่ว่าจะเป็นการเกิดของมอนหรือว่าของที่ drop นะฮะเอ่อ พี ที นะฮะค่า พี ที ค่าวัตถุดิบเนี่ยมันก็ได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ จะแนะนำนะเรื่องมานาเนี่ยจะให้ดีเลยคือเราต้องฟาร์มตอนอีเวนต์ฤดูร้อนนะฮะเปลือกหอยฤดูร้อนอะไรเงี้ยเปลือกฤดูร้อนนะฮะส่วนวันเนี้ยไอ้ที่ฟาร์มมานาผมมีที่หนึ่งซึ่งมันมันก็เป็นที่เก่าแล้วแหละนะฮะมันก็เป็นที่เก่าแล้วแต่มันมันง่ายนะมันง่ายกว่าเพื่อนเลยนะฮะและอีกอย่างนะไอ้วัตถุดิบพวกนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะใครที่ได้ดูคลิปการเปิดใช้คลังพิเศษเนี่ยก็สามารถเอาไปแลก point แลก spina ได้เหมือนกันนะก็ใครที่ยังไม่รู้ก็กลับไปดูตรงนั้นได้นะฮะ จุดแรกนะที่ผมจะพาไปดูก็คือจุดฟาร์มไม้นะซึ่งผมมาฟาร์มตรงนี้ประจำเลยนะก็มันอาจจะมีที่ที่ดีกว่านะใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะผมจะได้ไปอ่านเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะฮะ เอ่อจุดนี้มันจะอยู่ที่เอ่อวิหารแห่งความมืดเนาะก็ว้าไปที่สวนหิมะน้ำแข็งนะฮะเราก็เดินมาที่ชั้นกลางนะฮะตรง map ตรงนี้นะฮะมันจะหายากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยมานะมันจะเหมือนเขาวงกตนะก็มาตรงนี้เนาะ ก็เท่าที่ฟาร์มดูมันก็โอเคมากๆในระดับหนึ่งนะฮะมันของมันหล่นเยอะเวลามีตี้เต็มอ่ะนะฮะแล้วก็ย่อยก็ได้ในปริมาณที่แบบโอเคนะแล้วมอนมันไม่ได้โหดมากนะมันก็สามารถ มาตรงนี้ได้นะฮะใครที่แบบมีเพื่อนมีตี้หรือว่ามาหาตี้ตรงนี้ก็ได้นะฮะเห็นเห็นว่าคนเยอะมากนะตรงนี้นะฮะในสากลเนาะ บางทีไทยเองก็ยังมีมีฟาร์มบ้างประปรายนะแต่ก็ยังมีนะฮะเวลาผมมาฟาร์มผมก็จะเห็นนะว่ามีคนฟาร์มอยู่อะไรเงี้ยนะฮะเขาก็หาตี้หาอะไรเขาอะนะฮะก็ลองมา ดูกันตรงนี้ได้นะฮะเพราะได้ของที่ค่อนข้างจะ เยอะ ในระดับหนึ่งจุดต่อไปนะฮะเป็นจุดฟาร์มผ้าที่ผมเองเนี่ยมาประจำนะฮะซึ่งก็ warp ไปที่สวนน้ำแข็งเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ warp มาที่ทางเอ้ยแล้วก็เดินมาที่ทางเดินไฮเลเจียน นะฮะพอเดินมาเรื่อยๆตามทางเราจะเห็นจุดตามในรูปเนี่ยแหละฮะนะมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งออก map มาก็เจอเลยนะฮะตรงนี้นะฮะเป็นจุดฟาร์มผ้าที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากนะถ้าพูดถึงตี้เต็มเนี่ยผ้าจะแบบเต็มหน้าจอ <laughs> ผมจะบอกว่ามันจะเต็มหน้าจอเลยนะฮะแต่ที่เห็นอยู่นะมันเซิร์ฟมัน lag ๆนิดนึงนะมอนมันไม่เกิด <laughs> ก็มีมีเป็นบางครั้งนะที่เป็นอย่างนี้เนาะ ก็สำหรับตรงนี้นะฮะข้อควรระวังคือ monster เนี่ยไม่ได้เลือดเยอะอะไรแต่ต้องระวัง skill บาง skill ของมันให้ดีนะเป็น skill ฟ้าๆนะอันเนี้ยอันตรายมากนะฮะคือมันแรงมากนะฮะต้องระวังด้วยนะฮะก็ผลประกอบการนะที่มาฟาร์มก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีนะฮะมันจะมีแหวนวงหนึ่งที่ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะแต่ก็สามารถย่อยเป็นวัตถุดิบอย่างอื่นได้นิดหน่อยนะฮะ โอเคนะจุดต่อไปเป็นจุดฟาร์มโลหะนะซึ่งตรงเนี้ยทางมันจะงงๆนิดหนึ่งนะอันดับแรกก็คือมาที่วิหารแห่งทวยเทพนี่แหละนะก็ warp มาจากสวนหิมะน้ำแข็งเหมือนเดิมนะเลยทางเดินไฮเรเจียนมานะพอเราเข้ามาถึง area ที่สองเนี่ยนะฮะ เราก็เดินไปตามทางตามที่ผมเดินไปนะฮะคือทางมันจะงงนิดนึงแล้วก็มันมีอยู่สองฝั่งนะที่สามารถ ฟาร์มได้นะฮะ ก็เดินไปตามทางเรื่อยๆนะมันจะต้องลงไปข้างล่างนะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังฟาร์มอยู่ข้างล่างอ่าถึงแล้วนะฮะตรงจุดนี้นะฮะมันจะมี monster ที่หน้าตาเหมือนผีนะฮะผีหรือนางฟ้าก็ไม่รู้นะฮะมีวงแหวนเทพบนหัวด้วย นะตรงนี้เป็นจุดฟาร์มโลหะที่ดีมากๆจุดหนึ่งนะมันค่อนข้างที่จะไวเนาะเพราะพื้นที่มันแคบนะแล้วก็เวลาเราปล่อย skill เนี่ยนะมันจะควบคุมหมดเลยนะสำหรับสาย mage ฟาร์มเนาะ ก็ของที่ย่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีนะดีเลยแหละนะฮะ มันจะมีวงแหวนเวทนะซึ่งสามารถย่อยเป็นมานาได้นิดหน่อยนิดหน่อยนะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคืออย่างว่ามานามันหายากนะย่อยได้สัก สองสามร้อยมันก็ปลื้มแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าได้อย่างอื่นไปด้วยเนาะ โอเคนะจุดต่อไปก็ทำรับกุ๊กไก่นะฮะมาว่ามาที่หมู่บ้าน เอ็น เจ เลยนะจะอยู่ที่นี่เลยนะมันก็จะมีทางเข้ารับของมันนะใครที่ดูคลิปทำรับกุ๊กไก่ของผมไปแล้วเนี่ยนะก็ ก็คงจะรู้กันแล้วนะต้องถามเอ่อถ้าถามว่าทำไมผมไม่ไปข้างหัวล่างนะตรงนั้นอ่ะมันมันไวจริงนะฮะฟาร์มยาไวจริงนะแล้วก็มอนไม่โหดเนาะ แต่ที่ผมมาที่เนี่ยก็เพราะว่ามันได้ยาพร้อมกับอสูรนะฮะ คือเราฟาร์มยาไปเรื่อยๆเราจะได้อสูรด้วยนะแล้วก็ปริมาณอสูรเนี่ยไม่ได้น้อยนะฮะคือ สี่ห้ากองมันก็ได้เกือบหมื่นนะอย่างที่เห็นในในคลิปเนี่ยนะ แล้วก็เราก็ฟาร์มยาไปเรื่อยๆนะฮะก็ถ้ามันเต็มเราก็เก็บเข้าคลังเต็มก็เก็บเข้าคลังนะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีแล้วเราไม่ต้องเสียเวลาย้ายไปอีกเอ่อไปฟาร์มอสูรอีกจุดด้วยนะอะไรประมาณนี้นะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มอสูรเองนะก็ให้มาที่นี้นะมันจะมีทั้งโลหะนะมีอสูรนะมีแหวนเครื่องรางอสูรนะถ้าใครดวงดีหน่อยเนี่ย drop สองรูมานะก็ราคาก็ สี่ ห้า เอ็ม หก เจ็ด เอ็ม ก็ว่ากันไปนะแล้วตรงนี้มีขวด Energy นะซึ่งราคากำลังขึ้นนะอันดับแรกเลยก็ วาร์ปมาที่เอ่อ ที่อะไรนะเขตกำจัดนะที่กำจัดขยะเนี่ยนะฮะแล้วก็มาที่หุบเขานะกีเชียนะใช่ซีเกียนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มที่ค่อนข้างดีนะหลากหลายจะเน้นไปทางเอ่อของ อสูรซะส่วนใหญ่นะซึ่งผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าตรงนี้มันเป็นจุดเก่านะซึ่งมีจุดที่ดีกว่าแต่ถ้าเราหวังผลที่จะได้อย่างอื่นด้วยนะจุดนี้ก็ไม่แพ้กันนะเพราะว่ามันสามารถเอาขวด Energy ไปขายได้นะลุ้นแหวนสองรูด้วยนะมันยากแหละมันยากแหละผมเข้าใจนะมันยากแหละ แต่ถ้าคนมันจะได้ยังไงมันก็ได้นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะคือมันฟาร์มไม่ยากถ้าตี้เต็มอะฟาร์มไม่ยากแป๊บเดียวคือเต็มเลยฮะเต็มแล้วเราก็ย่อยเรื่อยๆนะทั้งโลหะทั้งเครื่องรางอะไรเนี่ยนะก็จะได้ วัตถุดิบหลายๆอย่างในที่เดียวนะไม่ว่าจะเป็นไม้โลหะหรืออสูรนั่นเองนะฮะ จุดต่อไปนะจุดฟาร์มมานาที่ผมแนะนำเนาะเพราะตรงนี้มันจะได้ผ้าด้วยนะ แต่มันเป็นจุดเก่ามากๆแล้วนะก็ให้เรามาที่สุสานจักรพรรดินีนะ เอ่อตรง area สองนะนะจุดที่เห็นอยู่ตรง map นี้เลยนะก็สุสานก็มี warp ของมันเลยนะ ตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นจุดเก่าเนาะแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะมีจุดใหม่ที่ดีกว่าแน่นอนนะแต่ผมลองไปที่น้องๆเขาแนะนำมาหลายที่แล้วเนี่ยนะบางที่มอนตีไปแป๊บเดียวมันไม่เกิดนะบางที่โอ้โหมอนโคตรโหดเลยเลือดเยอะมากนะมันไม่ไหวนะฮะมันไม่ไหวตัว mage ผมมันไม่ไหวนะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เข้าท่านะเพราะมอนไม่โหดเลยนะมอนเลเวลน้อยมากนะแล้วก็วิธีการเอามานาก็คือย่อยอุปกรณ์เวทของ เอ่อ monster ที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะซึ่งก็ได้อยู่ปริมาณหนึ่งนะถ้าถามว่าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนผมก็มาฟาร์มที่เนี่ยแหละนะฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มไอเนี่ยอะไรนะเม็ดของขายอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเม็ดกลมๆนะเขาขายกันนะเมื่อก่อน โอเคนะนี่ก็เป็นจุดฟาร์มวัตถุดิบทั้งหมดที่ผมแนะนำเนาะก็ต้องบอกเลยว่ามันมีน่าจะมีอีกหลายจุดเลยที่ว่า ดีกว่าหรือเหมาะสมกับตัวละครที่เรามีอยู่นะแต่สำหรับพวกผมนะชาวปาลับก็จะมากันแต่ที่นี่นะประมาณนี้นะแล้วก็ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะหรือว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกมาได้เลยนะฮะยินดีรับฟังมากเกี่ยวกับจุดฟาร์มวัตถุดิบต่างๆเนาะผมจะได้ไปอ่านนะเพื่อนๆจะได้ไปดูนะคอมเมนต์ไปข้างล่างได้เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมไมค์ dislike40 เดี๋ยวไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิป จุดฟาร์มต่างๆนะถ้ามีอะไรอัปเดตมีจุดอะไรดีๆนะผมจะมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆกันแล้วกันนะก็อย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำสิ่งที่รักต่อๆไปด้วยแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าหรือใน live stream นะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ